คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สุดหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับการจุดธูป บูชาขอเลขจากไอ้ไข่นะครับ ก็ถ้าไงตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ไปพร้อมๆกันนะครับนะ เพื่อ บูชาขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่กันแล้วกันนะครับนะ พร้อมๆกันเลย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภควโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติ อิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถโร ลาภะลาภาภวันตุเม จากต่อจากนี้นะครับ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ในสิ่งที่ ทุกท่านต้องการ ทุกสิ่งที่ท่านอยากได้นะครับ บนสัจจะวาจาของท่านเองนะครับนะ ขอในสิ่งที่เป็นไปได้ นะครับ ขอเลขเด็ดๆแม่นๆจากไอ้ไข่แล้วกันนะครับ แล้วก็ ถ้าขอสิ่งใดแล้วก็อย่าลืมไปแก้บนนะครับ ตามที่ได้ขอไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ ก็เราก็มาดูนะครับ ตัวเลขจะเป็นตัวเลขใดนะครับพร้อมๆกันนะครับ สมาชิกทุกท่าน ขอให้ถูกหวยรางวัลที่ 1 1 ล้านเพื่อเป็นการและกำลังใจให้ช่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลและก็ให้ ช่องของลูกติดตาม ถ้าลูกได้รับเงินล้าน ลูกจะมาของเล่นหนังสติ๊กและของเล่นต่างๆและจุดประทัด เพื่อให้ เป็นการบูชาไอ้ไข่ด้วยเถิดสาธุสาธุไอ้ไข่จงบันดาลขอให้ลูก สาธุหยิบลอตเตอรี่ใบใดขอให้ใบนั้นเป็นลอตเตอรี่เงินล้าน สาธุสาธุไอ้ไข่ ลองดูสิครับว่าเป็นตัวเลขอะไรนะครับสักครู่ ทำให้นะครับสักครู่โอเค ครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับของแต่ละท่านนะครับนะ ในการนำไปตีความนะครับ ก็อธิษฐานสิ่งใดไว้ก็ขอให้รับสิ่งนั้นนะครับในทุกท่านนะครับ ขอให้ไอ้ไข่ ช่วย มอบโชคแก่ทุกท่านด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อน กับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์แบ่งปันให้เพื่อนด้วยนะครับ สวัสดีครับ